นี่แน่
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ลิปมันกันค่ะ พี่พาลิปมันมันต้องไม่มีสี อันนี้มันสีแดงมาจากไหนคะ ยังไงคะไหนลองแกะดูซิคือในสูตรอะน้องไหมบอกว่าลิปมันแต่ว่าพี่พาไม่มีลิปมันมีแต่ลิปพี่พาเองไม่ใช่ลิปของมันหรือลิปของใคร แซวแซวแซวนี่นะก็ แปลกใจเหมือนกันว่าซื้อลิปมันมาทำไมมันเป็นสีแดงแต่ทุกคนก็บอกว่าลิปมันพออยู่ไปนานๆแล้วมันเป็นสีแดงอะพวกแบบนั้นอะ อ่ะแต่อันนี้คงเป็นลิปสีแล้วล่ะไม่ใช่ลิปมันแล้วล่ะนะคะนะคะโอเคถ้ายังไงเราจะมาเริ่มทำกันเลยดูซิว่าวันนี้สไลม์ลิปสติกของเราจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะขอกำลังใจกันแค่หนึ่งไลค์เท่านั้นตามไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะเดี๋ยวเราตัดลิปลงไปก่อนนะเพราะว่าน้องบอกว่าใส่ลิปลงไปก่อน โอ้โหข้างในเยอะเลยอะเสียดายจังเอาออกไม่ได้นะจากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปใส่น้ำสองช้อนค่ะ สองนี่ใส่น้ำสองช้อนเลยเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันไม่สามารถที่จะละลายด้วยกันได้นะมันก็ค่อนข้างจะยากอยู่หรือเราต้องเอาไปเวฟไหมเวฟนิดนึงก็จะละลายไหมมันก็มีความเป็นมันๆสีๆเนาะทุกคนอ่ะไม่ละลายแล้วหนึ่ง <laughs> ใส่กาวไปอีกจ้ะ don't care ค่ะใส่กาวเข้าไปอีกสองช้อน
หนึ่ง สอง
อ่ะยังไงบอกสิบอกหมอสิว่าอาการมันเป็นยังไงทีเดียว นี่วาย แค่นี้เองนะคะแล้วน้องก็บอกว่าให้ใส่ออฟซ่าลงไปพี่พาคิดว่าน่าจะยากนะ น่าจะยากในความที่จะทำแล้วเป็นอยู่นะเนี่ย เพราะว่าการใส่ออฟซ่ามันต้องมีอะไรเป็นตัวแปรอีกหนึ่งอย่างถึงจะเป็นได้นะไม่เป็นไรเราไม่ต้องใส่สีไม่ต้องใส่อะไรเลยแบบนี้เลยค่ะเพียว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 เลยนะคะใส่ออฟซ่าลงไปค่ะแค่นี้เสร็จขั้นตอนการทำแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าไม่เป็นเดี๋ยวเราจะใส่เอ่อพวกรักลงไป อ่าได้อยู่นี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 ่จับตัวเป็นก้อนอยู่นิดนึงนะจ๊ะ เพียวๆเลยได้ไหมจ๊ะเป็นไหมจ๊ะอู้ เป็นแต่ว่าแห้งเหี่ยวทิ้งไปยนทิ้งไป มันค่อนข้างที่จะโอ้ได้อยู่นะเนี่ย เหมือนมันหนืดมากๆอ่ะใส่หมดเลยงั้นค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้เป็นด้วยนะเนี่ย โอเค อยากคลายตัวก็พอนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะใส่หมดเลยนะจ๊ะหมดแล้วแม่ไม่มีแล้วต้องไปหาซื้อใหม่แล้วหมด เห็นไหมมันจะเหมือนกับว่าไม่จับตัวเป็นก้อนซะทีเดียวทุกคนป้าพาก็เคยเห็นน้องพลอยอ่ะเขาใส่แบบเนี้ยเคยถามสูตรเขาที่เขาทำขายด้วยนะเขาก็บอกเขาใส่ออฟซ่าลงไปเป็นขวดๆเลย ใช่แล้วเขาก็ใส่อย่างอื่นแบบให้มันเป็นเองอ่ะให้มันให้มันเป็นสลามอ่ะเห็นปะมันมีความหนืดแบบนี้ถ้าใส่เข้าไปอีกไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะทุกคนเดี๋ยวป้าพาไปหาตัวช่วยอย่างอื่นมามาทำให้เขาเป็นก้อนก่อนนะ มาค่ะทุกคนเราลองใส่แชมพูใส่ลงไปสักปื๊ดหนึ่งก่อนเนาะของแพนทีน อ่าไม่ปื๊ดหรอกสองปื๊ดเลยไม่รู้ตัวแชมพูนี้จะช่วยได้ไหม ถ้าช่วยไม่ได้อ๋อยิ่งทำให้คืนตัวทุกคน อันโอ้เหลวเลยอันนั้นมันจะไว้สำหรับเหมือนใส่กับสลามโหนกกาวเท่านั้นมั้งพอมีกาวแล้วไม่ได้นะทุกคน เฟลค่ะ เราก็ใส่รักลงไปเลยจ้ะแม่จ๋าสีแดงกับสีเขียวก็ก็มาสิคะ <laughs> จะเป็นอะไรก็ก็ตามนั้นนะคะแม่ แต่ว่าเป็นอยู่แล้วเนี่ยเป็นอะไรก้อนไม่ละลายเห็นหรือยังว่ารักไม่ละลายเห็นไหม รักไม่ละลาย ต้องตีนิดนึง นี่แน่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  <laughs> ตีตีตี เห็นไหมเราจะไปใส่อย่างอื่นเพิ่มได้ไงในเมื่อรักมันยังไม่ตียังไม่ออกตัวเลยเห็นปะเฮ้ยมันมีความเป็นมุกมุกตัว อาทินี้สวย อาทินี้ผ่านแต่จะบอกว่าสูตรที่น้องให้มาอริจิคือไม่เป็นนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนจับตัวเป็นก้อนแต่มันก็ไม่จับค่ะเราต้องใส่รักเข้าไปอีกแต่รวมๆแล้วพี่พาก็โอเคมันก็ได้ในการทดลองเนาะเพื่อให้ทุกคนดูค่ะว่าเอ๊ะ แค่ออฟซ่ากาวแล้วก็ลิปสติกเนี่ยมันจะได้หรือเปล่าเนาะ สรุปแล้วแค่นั้นไม่ได้นะต้องมีตัวช่วยค่ะลองจับสิโอ้ไม่ไม่ติดมือด้วยทุกคน แล้วมันเป็นเนื้อบุ๋ยๆโอ้ยสลามนะไม่ติดมือแต่ลิปมาติด <laughs> สลามไม่ติดนะจ๊ะลิปติดจ้าลิปติดก็มาจะดูแดงทั้งแผ่นดิน แดงไปหมดเลยจ้ะแม่ เอาออกมาจากถ้วยเร็วเข้าโอ้ย โอ้ยดีอะ ดีอะทำไมเราไม่เจอกันวันที่สิบสี่กุมภานะอันนี้มันเป็นสลาวันวาเลนไทน์ได้เลยนะเนี่ย จะเมาส์จะเมาส์ว่าโทรศัพท์ตกน้ำเออไม่มีโทรศัพท์ใช้ก็เลยไม่ได้ออกคลิปหลายวัน นะฝากให้กำลังใจด้วยแล้วทุกคนลองทายซิว่าปาพาซื้อโทรศัพท์อะไรไหม ใครทายถูกนะคะ จะไปเข้าฝันนะ <laughs> น่ากลัวพี่พา น่ากลัวมากๆเลยโอเคเรียบร้อยแล้วดูซิสลามลิฟของเรานะคะ นี่แน่ <laughs> นี่แน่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  ดูดิเลอะหมดเลอะเทอะขอให้บอกช่องเนี้ยความเลอะเทอะนั้นอะ เสียดายอะข้างในเนี่ยมันยังมีอยู่เลยเอาออกมาไม่ได้ต้องใช้อะไรแหลมๆกรรไกรไหม กรรไกรแทงเข้าไปเอ้ย อ๋อมันก็มีอยู่นิดๆทุกคนไม่ได้อยู่ลึกหรอกอยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่ว่าเสียดายอะเสียดายปะล่ะดูดิ เสียดายอยู่นะ เสียดายอยู่นะคะพี่พาค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทดลองทำสไลม์ลิปวันนี้นะคะก็เป็นตามที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะคะใครมีคลิปดีๆเด็ดๆก็ส่งมาให้อีกอ๋อจะบอกว่ามันต่างกันยังไงเนาะแชร์สไลม์ในเป็นแบบตัวหนังสืออะที่เป็นแชร์สูตรสไลม์อันนั้นอะถ้าคนดูเยอะอันนั้นจะได้สไลม์ชุดใหญ่ไปครอบครองด้วยค่ะใน สามสิบ อี พี เนาะส่วนอันเนี้ยเล่นสนุกสนุกขำๆไม่ได้ให้อะไร <laughs> ไม่ได้ให้อะไรก็มานะแต่ว่าได้บอกชื่อว่าอะมาจากน้องอะไรอันนี้ก็มาจากน้องใหม่นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วเด้อ bye bye จุ๊บๆ